สวัสดีครับครัวง่ายๆนะนุ่มโจ๊กมาอีกแล้ววันนี้ ก็ วันนี้เป็นเมนูบ้านๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้อยู่ที่บ้านที่ต่างจังหวัดอ่าเสียงนกเสียง ธรรมชาติต่างๆ อาจจะมีรถวิ่งผ่านบ้างบ้านติดถนน ก็วันนี้เป็นเมนูแกงปลา หน่อไม้ดองนะครับ นี่เลยเป็นเนื้อปลา อันนี้ก็ปลาจากแม่น้ำที่หน้าบ้านเลยนะครับ อันนี้ก็หน่อไม้ดองดองเองเลยสีมันจะออกขาวๆหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเติมนะฮะ ก็คือดองแบบบ้านๆอันนี้ผมเอาไปต้ม ในน้ำเดือดมาแล้วหนึ่งน้ำก็คือต้มล้างน้ำหนึ่งน้ำนะครับ อ่าก็จะมีเครื่องปรุงก็จะเป็นพริกแกงโขลกไว้แล้วเรียบร้อย อื่นๆก็เป็นพริก ไว้สำหรับโรยใบกะเพราใบมะกรูด น้ำปลาผงปรุงรสนิดหน่อย เดี๋ยวเราเริ่มเลยดีกว่าครับ ผมเปิดไฟนิดนึง ก็กระทะร้อนแล้วนะครับเริ่มจากน้ำมันเลยครับ อันนี้ปลาเยอะหน่อยก็ประมาณสักสองสองสองสามช้อนโต๊ะประมาณนี้ กะกะเอานะฮะ เสร็จแล้วก็พริกแกงนะครับ โขลกเองหอมมาก ผัดพริกแกงให้หอมเลยนะครับ เหมือนเช่นเคยเพราะว่าอาหารไทยจะต้องประมาณนี้ครับมันเป็นสเต็ป ก็คือผัดพริกแกงให้หอมก่อนวันนี้เราใส่พริกแกงเยอะหน่อยเพราะว่าปลาเป็นปลาหนัง อาจจะมีคาว เพราะว่าผม ล้างปลาด้วยน้ำมะกรูดไปแล้วล่ะมะกรูดที่บ้านเยอะก็เลยใช้น้ำมะกรูดล้างเพื่อนๆอาจจะใช้น้ำเกลือก็ได้นะครับ ล้างคาวมันออก พริกแกงนะครับแล้วก็น้ำปลา ผัดให้หอมไปเลยนะครับ พริกแกงผมจะดูหยาบนิดนึงเพราะว่าโขลกเองฮะ คือใส่เครื่องก็เดี๋ยวเดี๋ยวผม เดี๋ยวตอนท้ายแล้วกันจะมีสูตรพริกแกงแปะไว้ให้ท้ายคลิปแล้วก็ลิงก์ด้านล่างก็มีครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีทำพริกแกงโขลกเองรับรองอร่อยฮะ โอเคครับพอเราผัดพริกแกงหอมแล้วนะครับผมจะเติมน้ำ กะปริมาณน้ำก็คือกะจากปริมาณปลาของเราครับ ประมาณนี้แล้วก็เร่งไฟจนเดือดครับ โอเคครับ ตอนนี้น้ำแกงเราเดือดแล้วนะครับ อาจจะมีเสียง ประกาศนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไปทำจิตอาสาทำ เขาเรียกอะไรอ่ะตัดหญ้าแถวริมถนนกัน วันนี้นะครับเป็นวันหยุด ที่ต่างจังหวัดก็เดี๋ยวผมจะปรุงรสด้วย ผงปรุงรสนะครับประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วเราก็ตั้งไฟเดือดๆเลยนะครับ ตามด้วยเนื้อปลา นี่นะครับ เนื้อปลาวันนี้ที่ผมใช้จะเป็น ปลาเป็นปลาสองชนิดนะครับก็คือเป็นปลาเทโพกับปลาสายยู ซึ่งปลาเทโพเนี่ยเนื้อจะอร่อยมากๆราคาก็ค่อนข้างสูง โอเคครับตอนนี้เราใส่ปลาไปแล้วขั้นตอนตรงนี้เราจะไม่คนแล้วนะครับก็คือจนกว่าปลาจะสุกก็คือตั้งไฟเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ทำให้ปลาคาวแกงเราจะคาวด้วยครับ คือแกงปลาลักษณะแบบนี้ครับที่ต่างจังหวัดเวลาผมทำอย่างเงี้ยเนื่องจากปลาเป็นปลาแม่น้ำเราได้มาสดๆมากๆฉะนั้น เนื้อปลามันจะหวานอร่อยอยู่แล้วครับแล้วบวกกับพริกแกงที่ตำเอง ใบกะเพราปลูกข้างๆบ้านพริกเป็นพริกขี้หนูเม็ดเล็กๆหอมๆพริกขี้หนูสวนนะฮะ ผมมันอร่อย <laughs> ทานกับข้าวสวยแล้วร้อนเหยาะพริกน้ำปลาสักนิดนึง เนี่ยครับเนื้อปลาแม่น้ำมันจะแน่นลักษณะแบบนี้พอหั่นมาแล้วมันจะแน่นออกมาเลย แล้วสด รับรองหวานอร่อย คือบ้านหลังนี้ที่ต่างจังหวัด มีถนนขนาบสองสองสองฝั่งของรั้วบ้านเลยทั้งซ้ายและขวาเลยเสียงรถมันเลยมีตลอดเวลาครับ แล้วก็ทางหน้าบ้านไปทางนู้นจะมีแม่น้ำ ซึ่งเขาก็หาปลากันในแม่น้ำนี่แหละ ปลานี้ที่ผมเอามาแกงก็ได้มาจากแม่น้ำเหมือนกัน สมัยตอนเป็นเด็กๆก็หาปลาในแม่น้ำที่นี่แหละฮะ พอดีมีโอกาสได้กลับมาแล้วคนที่นี่ก็หาปลาได้ก็เลยจัดหนักเลยคราวนี้ทานแต่ปลา ก็ตอนนี้ปลาเราเริ่มสุกแล้วนะครับก็จะใส่หน่อไม้ดองนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวปลาจะเละไปกว่านี้ เป็นหน่อไม้ดองที่ต้มไปแล้วนะครับอันนี้ทำเองเลยเดี๋ยวมีโอกาสจะทำสูตรหน่อไม้ดองให้อีกทีหนึ่ง ไว้สำหรับทานเองนะครับปลอดภัยแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสารใดๆปนเปื้อนแต่สีมันจะดูไม่เหมือนตลาดนิดนึงเพราะว่าเราทำเองไม่ได้ใส่สารปรุงแต่ง หลังจากใส่หน่อไม้ลงไปแล้วนะครับผมจะใส่ใบมะกรูดที่ฉีกไว้ ลงไปเลยเพิ่มความหอมให้แกง อันนี้ก็ปลูกที่บ้านเหมือนกัน ไม่ต้องหาไกลครับคือมีปลาเท่านั้นที่หาที่แม่น้ำกับน้ำมันพืช ที่เหลือนี่หาได้รอบๆบ้านหน่อไม้ก็อยู่หลังบ้านนะครับ พอเราใส่หน่อไม้แล้วตั้งไฟมาสักระยะนะครับผมจะใส่พริกขี้หนูสวน แถวบ้านเรียกพริกขี้นกอะฮะ เพราะว่ามันเม็ดเล็กๆอร่อยมากพริกแบบนี้ใส่ไปเป็นลูกโดดนะครับ เผื่อใครที่ชอบทานเผ็ด ก็หลังจากนี้เราก็จะรออีกสักแป๊บหนึ่งให้ปลามันสุกดีแล้วก็หน่อไม้ดองของเราสุก โอเคครับตอนนี้สุกเรียบร้อยแล้วสังเกตได้จากเนื้อปลา เพราะว่าเดี๋ยวมันจะร้อนไปอีกระยะหนึ่งหลังจากที่เราปิดไฟแล้วเดี๋ยวมันจะ เละเราก็ใส่ใบกะเพรานะครับ ใส่เยอะๆครับปลูกเองที่บ้านใส่เท่าไหร่ก็ได้ หอมด้วยกะเพราที่ปลูกที่บ้านหน้าบ้านเรา หน้าตาเป็นไงฮะ แกงปลาแท้ๆบ้านๆ ก็เท่านี้เลยเป็นอัน เสร็จเรียบร้อย สำหรับแกงปลาหน่อไม้ดอง ของนายต้มโจ๊กก็ โอ้หิวข้าวเลยเนาะ <laughs> หอมแท้ <laughs> ก็เดี๋ยวเพื่อนๆลองทำทานดูครับเดี๋ยวผมจะเขียนส่วนประกอบไว้ที่ใต้คลิปเหมือนเดิมแล้วก็สูตรพริกแกงเดี๋ยวผมแปะให้ไว้ตรงนี้ครับตรงนี้เลย นี่เลย จะใหญ่ตรงนี้แล้วเพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูครับตำพริกแกงเองอร่อยมากครับไม่ว่าจะแกงกับอะไรเพราะมันจะหอม โอเคครับอย่าลืมกดติดตามช่องโจ๊กนะครับมาเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับขอบคุณครับ